เก้ากันแล้วคันนี้กับ Toyota Revo Double Cab สี่ประตู สองจุดสี่ Piranha G Rocco ค่ะ ปีตรีเป็น สิบเก้า นะรถเป็นเกียร์ออโต้ รถเกียร์ออโต้ เค เอ็ม มีออโต้เซนิกาพลัสมีด้วยค่ะ คันนี้ค่าบริการต่อพรบภาษี สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดห้าเก้า สตางค์ด้วยราคาคันนี้ สี่แสนห้าหมื่น บาท
สี่ห้าศูนย์ไปเลย
เสิร์ฟได้เลย
มาเลยค่ะ
มาเลยค่ะลูกค้าขายืนยันราคาได้
ยืนยันราคาเลยไหม
มีไหมคะคันนี้กับตัว G Rocco
รับไปเลย
มีไหมคะรับได้กดมานะ ซื้อได้ยืนยันราคาได้ออนไลน์ขอบคุณมากค่ะสี่แสนห้าออนไลน์มาก่อนแล้วค่ะ ที่ร้านซื้อได้ซื้อเลยไม่ต้องรอรีบตัดสินใจกันได้ค่ะสี่แสนห้าห้าสองราคาเป็นแล้วค่ะสี่แสนห้าสองพันซื้อต่อไปต่อกันได้ค่ะสี่แสนห้าสองพันสี่พันเป็นแล้วค่ะซื้อต่อ
เปลี่ยน
bid มาได้เลยไม่ต้องรอหกพันราคาเป็นแล้วค่ะแปดพันไปต่อกันได้สี่ห้าแปดราคาเป็นหกศูนย์ไหมคะหกศูนย์กดได้ไม่ต้องรอ bid ได้มาเลยไม่ต้องรอมากเลยเชิญได้ค่ะสี่ห้าแปดหกศูนย์ที่ร้านค่ะสี่แสนหมื่นแสนหมื่นแสนบาทนับ
เปลี่ยน นับหนึ่ง
แสนบาทนับสองสองออนไลน์ราคาเป็นราคามากกว่านี้เชิญได้ค่ะสี่แสนบาทสองพันแสนบาทสองพันนับแสนบาทสองพันนับสองซื้อต่อไหมคะสี่พันราคาเป็นกลับมาที่ร้านค่ะสี่แสนบาทสี่พันหกพันราคาเป็นราคาสี่แสนบาทหกพันแสนบาทนับ
นับสอง นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยน นับหนึ่ง
แสนบาทนับสองซื้อต่อไหมคะลานอีกสมัยไหมแปดพันราคาเป็นกลับมาลานประมูลค่ะสี่หกแปดราคาเป็นสิบบาทแสนบาทนับ
นับสอง เปลี่ยน นับหนึ่ง
แสนบาทนับสองเจ็ดศูนย์กลับไปออนไลน์แล้วนะมากกว่านี้เชิญได้ค่ะสี่แสนเจ็ดหมื่นแสนบาทแสนบาทนับ
นับสอง นับหนึ่ง เปลี่ยน
แสนบาทนับสองสองพันกลับมาที่ลานราคาเป็นที่ลานประมูลค่ะสี่แสนบาทสองพันแสนบาทสองพันนับสี่พันออนไลน์ราคาเป็นราคาสี่แสนบาทสี่พันแสนบาทสี่พันนับแสนบาทสี่พันนับสองสี่แสนเจ็ดหมื่นสี่พันบาทหกพันล้านประมูลค่ะสี่แสนบาทหกพันแสนบาทนับแปดออนไลน์ราคาเป็นสี่พันแสนบาทนับ
นับหนึ่ง นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยน นับหนึ่ง
แสนบาทนับสองซื้อต่อไหมลานขายกได้ไหมต้องรอแปดศูนย์ที่ลานค่ะสี่แสนแปดหมื่นแสนหมื่นแสนบาทนับ
นับสอง เปลี่ยน นับหนึ่ง
แสนบาทนับสองสี่แสนแปดหมื่นบาทลานสองออนไลน์ค่ะสี่แสนบาทสองพันแสนบาทสองพันนับแสนบาทสองพันนับสองสี่แสนแปดหมื่นสองพันบาทออนไลน์นะคะที่ลานสู้ต่อมาเลยแปดสี่ที่ลานค่ะสิบสี่สิบสี่แสนบาทสิบนับแสนบาทสิบนับสองสี่แสนแปดหมื่นสี่พันบาทลานนะคะออนไลน์สู้ต่อ
นับสอง นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง
bid ได้ไม่ต้องรอสี่แสนแปดหมื่นสี่พันบาทนับสาม
เปลี่ยน ไม่ทันนะคะ
ไม่ทันจ้าลูกค้าขารีบตัดสินใจนะ อยู่ที่ลานประมูลรีบยกได้เลย
สี่แสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ลูกค้าหน้าลานประมูลนะคะ